皆さんおはようございますこんにちはこんばんは Hello everyone every time สวัสดีกันทุกช่วงเวลาเช่นเคยนะครับกับพวกผมโกแบชูเตอร์กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็กลับมาอยู่กับอุปกรณ์ตัวเดิมเนาะ Blynk IoT เหมือนเดิมรดน้ำชุดรดน้ำอัตโนมัติที่ผมเคย ทำไว้เมื่อวิดีโอที่แล้วนะฮะ อันนี้ ทำต่อกันเลย เนาะเนื่องจากว่า <coughs> น้องนักเรียนคนนั้นเขาอยากจะได้อีกแบบนึงก็คือ ตัว Blynk เนาะเอาเป็นแค่อ่านค่าความชื้นเฉยๆแล้วเราก็กดสั่งนะฮะไม่ต้องให้มันอัตโนมัติเราแบบอัตโนมือนะคุณผู้ชม เราถ้าเราเห็นว่าความชื้นมันลดต่ำเกินไปหรือเปล่าเราก็กดรดน้ำเองเลยอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาทำเป็นตัวนั้นกันนะครับลงแบบต่อเนื่องกันไปเลยโคตรเหนื่อยเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากการดาวน์โหลดไฟล์นะฮะตัวนี้จะเป็นโค้ดตัวใหม่ที่ผมทำไว้ให้นะครับแต่ว่าจะ มี รูปผังการเชื่อมต่อวงจรเหมือนเดิมนะครับจะใช้การเชื่อมต่อวงจรเดิมจะเปลี่ยนแค่ตัวโค้ดอย่างเดียวเท่านั้นก็เปิดตัวโค้ดขึ้นมานะครับอาจจะมีเสียงรถ เครื่องตัดหญ้าเข้ามานะครับข้างบ้านทำอะไรก็บอกรู้ <laughs> มาดูเลย โอเค เราจะได้เป็นแบบนี้มา โค้ดนี้จะไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดโค้ดอีกตัวหนึ่งเทียบให้ดูเลยกันว่ามันไม่เหมือนกันนะ โอเคครับนี่จะเป็นโค้ดรดน้ำอัตโนมัติเนาะ จะเห็นได้ว่าจะมีความแตกต่างอันดับแรกเลยนะฮะก็คือ เราจะไม่ได้ใช้ int val แล้วนะ เราจะไม่ได้เพิ่มตัวแปรอันนี้เข้ามาแล้วจะเป็นตัวว่างๆแบบนี้ นะครับและ ตัวอัตโนมือตัวที่เราจะทำกันในวันนี้จะใช้ขา virtual pin 2 ตัว นะเราจะใช้ virtual pin 2 ตัวจะต่างจากตัวแรกที่ใช้ขา virtual pin 0 ตัวเดียวพอเท่านั้น เนาะ เพราะเนื่องจากว่าอันนี้เราจะใช้ในการอ่านค่าด้วยแล้วก็จะใช้ สร้างคำสั่งปุ่มกดด้วย นะครับจะเป็นประมาณนี้เนาะเราจะใช้โค้ดตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวผมจะพาสร้างตัวโทเค็นของมันขึ้นมาใหม่ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Blynk Cloud เลยครับ โอเคหลังจากที่เข้ามาใน Blynk Cloud แล้วนะครับให้คุณผู้ชมทำการกดไปที่เมนูบวก template ได้เลยเนาะ ตั้งชื่ออะไรก็ตั้งไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ชื่อนี้เนาะก็คือHumidity IoT Control with Yourself คือควบคุมด้วยตัวเองนะครับควบคุมด้วยตัวคุณเองเลย บอร์ดเหมือนเดิมฮะใช้เป็น ESP 826 เสียงมันจะเข้ากล้องนะเสียงรถตัดหญ้าดังชิบเสร็จแล้วก็ Wi-Fi ฮะเลือก Connection Type เป็น Wi-Fi มาที่ Data Stream ฮะทำการสร้างตัว Data Stream ขึ้นมาเป็นขา Virtual Pin ทั้งหมดครับคุณผู้ชม ในจุดแรกเนาะผมจะใช้เป็นการอ่านค่า นะฮะก็จะเป็น อ่านค่านี่เป็น เอาเป็น humidity ก็ได้นะ เป็น humidity เลยก็คือเป็นค่าความชื้นเป็นตัววัดเนาะ ส่วน virtual pin อันนี้จะใช้เป็นเดี๋ยวขอดูตามโค้ดก่อน ถ้าตามโค้ดเลย ใช้เป็น v0 นะฮะการอ่านค่าความชื้นของโค้ดที่ผมทำให้นั้น จะอ่านค่าด้วยตัว v0 data type integer หน่วยเป็น percentage นะฮะ เป็น percentage ค่าระดับความชื้นอยู่ที่เท่าไหร่ 0 จนไปถึง 100% เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็กด create ไป สร้างตัวที่ 2 ขึ้นมาครับ virtual pin เหมือนเดิมนะ ตัวนี้เอาเป็นสวิตช์เฉยๆก็ได้ เป็นสวิตช์อยู่ที่ v1 นะฮะ unit อะไรพวกนี้เราไม่ต้องแก้ max min ไม่ต้องแก้นะฮะ กด create ไปแบบนี้ ไปที่ web dashboard แล้วก็ทำการเลื่อนลงมาฮะเลือกเป็น widget switch แล้วก็ widget gate 2 ตัวทำการตั้งค่าลงไป widget switch เราจะใช้ขา v1 นะครับ ทำการกด save ก็ gate นะ widget gate เราจะใช้ขา v0 นะครับ แล้วก็กด save ไป เสร็จแล้วก็กด save อีกทีนึง ย้อนกลับไปตรงนะเมนู search ตรงรูปแว่นขยายนะ แล้วก็ไปที่บวก new device นะฮะ มาที่เมนู from template ก็คือเราจะสร้าง ดึงข้อมูลจากตัว template มาใช้งานนั่นเอง แล้วก็กดเข้าไป เลือกนะเลือก template ที่เราต้องการ ก็คือตัวที่ทำไว้เมื่อกี้ Humidity IoT Control with yourself นะฮะโอเค แบบนี้แล้วก็กด create ปึ๊บ เราจะได้โทเค็นมาเหมือนเดิม ปึ๊บ ทำการ copy ไปได้เลยครับ แล้วก็ เอาไปวางไว้ในโค้ด แบบนี้นะส่วนต่อมาด้านล่างเป็นชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi ใช้ Wi-Fi 2G เท่านั้นครับ เดี๋ยวผมจะตัดช่วงนี้ออกไปนะ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ชื่อ Wi-Fi รหัส Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทำการลืมเสียบพอร์ตเอ้ยลืมเสียบสาย โอเค ก็ทำการเลือกพอร์ตที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด เลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน Node MCU 10E Module ตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ไปที่ เมนูอัปโหลดได้เลยนะครับ รอสักพักใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชม โอเคครับ หลังจากที่ทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จแล้วก็เปิดแอป Blynk เข้ามาได้เลยนะครับ เปิดแอป Blynk ได้เลย สถานะยังเป็นออฟไลน์อยู่ ยังเป็นออฟไลน์อยู่เหรอ ขอเช็คอินเทอร์เน็ตสักครู่นะฮะ โอเค สถานะกลับมาออฟไลน์แล้ว เน็ต down นิดหน่อยนะฮะ ก็เข้ามาแล้วก็กดไปที่รูปประแจนะครับ เพื่อสร้าง widget นะ บวก เราใช้ widget 2ตัวให้เป็น button 1ตัว แล้วก็ widget gauge อีก 1 ตัวนะครับ ปึ๊บ ตั้งค่า widget ปุ่ม button นะครับ ปุ่มสวิตช์เราจะใช้เป็น v1 นะครับ แล้วก็กำหนดเป็น push เป็นสวิตช์ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะ เสียงเครื่องตัดหญ้ามันโคตรดังเลย อันนี้ผมใช้เป็นอะไรวะ เอาเป็นสวิตช์แล้วกันง่ายกว่า โอเค แล้วก็มาที่ gauge gauge เราใช้ data stream เป็น v0 นะครับเพื่ออ่านค่าเฉยๆเนาะ โอเค แล้วก็ย้อนกลับไปแบบนี้ ตอนนี้ค่าความชื้นเนาะจะเห็นได้ว่า ถ้ามันโดนกับน้ำหรือความชื้นอะไรเนี่ย มันก็จะค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ และเราสามารถสั่งใช้งานตัวรีเลย์เพื่อควบคุมปั๊มน้ำได้อีกทีนึงนะครับทำการกดลงไปผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวผมให้สังเกตตรงนี้กัน ไฟสถานะบนรีเลย์นะฮะ กดลงไป อันนี้จะเป็น off ก็คือปิดไปแล้ว กดอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะเปิดการใช้งานตัวปั๊มน้ำนั่นเองนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะพาแก้ตรงไหนนะ แก้โค้ดส่วนไหนนะ ลืมแล้ว เอาเป็นว่าไม่พาแก้แต่ว่าจะขออธิบายโค้ดก็แล้วกันเนาะเผื่อใครงงนะฮะ ในส่วนของ v1 นะฮะเราจะกำหนด int val value เนาะเท่ากับ param.add int digital write d1 ก็คือสั่งการใช้งานตัว d1 อุปกรณ์ที่อยู่ตรงขา d1 ตอนนี้คือ relay นั่นเองนะครับ ต่อมาในส่วนของด้านล่าง ตรงนี้นะครับจะเป็นการแปลงค่าเนาะแปลงค่าสัญญาณอนาล็อกนะครับจาก 1024 ลดลงมาให้มันเหลือแค่ 100 เพื่อที่เราจะได้เอามาสร้างตัวค่าวัด gauge widget ให้เป็น0ถึง100 เท่านั้นนั่นเองนะครับมันจะอ่านค่าได้ตรงกว่าเนาะแล้วก็มาที่ Blynk virtual write v0 value นะก็คือให้อ่านค่าจาก value ก็คือตัวนี้แหละตัวที่เราสร้างเอาไว้นะ0ถึง100 นั่นเองจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วเนาะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะสนับสนุนค่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือเป็นสนับสนุนแบบกำลังใจให้ผมอะไรเงี้ย ก็สามารถทำการ donate ให้ผมได้นะฮะ โดยการคลิกเข้าไปที่รายละเอียดของคลิปวิดีโอ และเข้าไปที่ลิงก์ Tip Me นะฮะอยู่ด้านล่าง สามารถ donate ให้ผมได้ทั้งพร้อมเพย์หรือ True Money Wallet ก็ได้นะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ มาตาเน่ กูบายไหมครับ บ๊ายบาย